นั่นเจ้าของพื้นที่ก็นั่งที่สมาธิอยู่ เออ เขาจะเรียนอยู่
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องประสิทธิ์หอมดิน Channel นะครับเนาะมาอยู่กับผมนะครับบรรยากาศยามเช้านะครับเนาะก็มาอยู่กับยายก็ตอนนี้
มากินละไดเอิญมาละไดนี่เด้
ยายเอาของมาวางไว้นะครับเนาะ
อหลวงปู่หลวงตาเธอผู้ทุกองอยู่ป่านี่ละพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
นะครับ ก่อนจะรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะให้กับช่องเกษตรหอมดิน Channel นะครับเนาะ
มาอยาก
ก็นี่ครับน้องเต็มๆก็นั่งรอเลยครับเนาะ
ปีใหม่ได้นี่ปี 66เลยได้นี่ปีกระต่ายเขาอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเบิ่งกันนะครับเนาะ นะครับ
โทษทัศน์ก็ปีกระต่าย ระวังไว้ นั่นแหละ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ คุณพ่อคำแพงแสนแม่แพงแพงแสนนายดอนสาวหอมนายสอนแพงแสนนายสมเพียรสาวหอมหมู่นี่นางว่านแพงแสน นางกินแพงแสนนั่นล่ะมาอยู่นี่ละนะให้ในหน้าร่วมกันได้อพ่อใหญ่ปีนพ่อใหญ่ข้านแพงแสน เออพ่อใหญ่อีหยังบังหำเด้อบังหำบ่ซื้ออีหยัง พรจักเออ มาเด้อลูกหลานเด้อมากิน อันหลายตัวอยู่ป่านี่แล้วว่าอันนี้เอานมมากองเดียวแล้วว่ามันใส่ผ้าชุดไทยไปยืนอยู่นั่นน่ะ แล้วนอนเออเราสมาธิ นะแม่ยิ่งนี่ซ้ำบังหำนี่หลายจั่วไปยืนแล้วเอิญมันขึ้นมามันก็บอกขึ้นมาแล้วว่ะ มันไปเงยเบิ่งนะ หอมเราบอก เอาขนมไข่ออกแน่มากินผสมเกียงเด้อเด็ดเด็ดเอ้ย กินสมกินน้ำหวานเด้อล่ะคนใหญ่ก็มากินเหล้านั่นล่ะกินเบียร์ เออมากินอยู่ป่านี่เอาอ้อมอยู่ใกล้ๆเลยล่ะอยู่ป่าพ่นนั่นล่ะพ่นผืนไปยังในพื้นที่เดียวกันเนี่ยมากินด้วยกันเนี่ยมันเบิดเด้อ ไอ้ลูกหลานอยู่ในแม่งในหัวในสวนกายมีหมากมีผลได้เงินในทองได้ขาย อันได้ปลูกไว้กันเป็นหมากไว้ผลให้เบิดได้ คนรักสมรักษาในครอบครัวก็อยู่ดีมีแห้งให้เบิดทุกคนลูกหลานหลานเบิดทุกคนเด้อบัดนี้มาถึงอะไรหกหกมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเบิดน่ะเออนี่ เจ้าของที่นี่หลาย
นะครับนี่
เห็นบ่แซ่ๆอยู่เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่บันไดบันไดไก่รักษาอยู่ที่แม่งมันจะผูทุกคน นี่ลาผู้อ่อนเกี่ยวมาเกี่ยวผู้ ว่าฉันมาการแต่หูขวม แล้วเรียบร้อยสิกินหยังโหไม่กินเจเบียกินภาษาอังกฤษแล้ว มองแล้วลูกเขา โอ้ยมันก็กินดีๆเขามันที่เขามันขนมข้าวต้มเป็นแต่มีกินมันใหญ่เลย ว่า ตามให้เด็กหน่อยหลาย เขาเผาเขาอยู่ในหัวในสวนนี่เต็มอยู่ตัว มันเป็นแต่อันนี้ได เออบักซีดาบ่มีเด้อบักไม้บ่มีมีแต่บักพร้าวเออบ่มีของกินดอกน้ำท่วม บ่ทันพื้นผู้อยู่ บ่มีหยังขายมันเอาใหม่กับท่านเดี๋ยวโอ้บ่ออกน้ำใหม่กับบ่บ่ออก แต่บักพร้าวนั่นล่ะ ปลูกผักปลูกแป้งกับพวกนั้นเป็นต้นเป็นท่านเป็นหน่วยเป็นหยัง ถ้าเห็นนี่ล่ะ กินน้ำมะพร้าวแล้วมันอันนี้ แต่ครั้งนั้นแม่ธรณีนี่ละเอิ้นมา เชิญมาให้เบิดใกล้ๆอ้อมแอมพื้นที่เอาร้านมาเสงมาเลี้ยงอะไรบัดถึงปีอะไรบัดนี้วันนี้วันที่ 1วันอาทิตย์ ปีใหม่
โชคหมานโชคดีปีใหม่ตลอดปี 66
โศกมานโศกดี 66 เลย ต้องเก็บไข่ได้นะบ่มี
ให้บ่คำหน่อยอยู่ดีมีแฮ
เขาจะผูสู้คนกันละ
ง ของนอนสอน
อยู่ดีไม่แห้งเงินทองกำลังมาเทมาน่ะแล้ว นี่จะซื้อกันมากินแสบหลาบอยู่ได้กินก็อยู่ดีไม่แห้งอ่ะตัว
ให้น้องกินเต็ม บอกง่ายสอนง่าย
ใส่เบี้ยเท่หรือบ่เบี้ยเท่หรือยังเบี้ย
เบียร์เก่งๆเทแล้วเทแล้ว
เท่ปันกันกินเด้อผู้จะสอนก็ได้กินนั่นเราเบี้ย กินเด้อย่ากระดูกย่าเล่าเนี่ยดูได้
สามโตได้ลุง
บอก
ให้ฟังเรียบร้อยเจ้ากินปีใหม่
ท่านอยู่เลย ลูกหลานมาบัดทุกคนมือมันก็สิกลับอะไรเขาก็จะสอน นี่รถผมมาซาไปหาอันมาหัวหมู ที่เราไปหามาอยากเลี้ยง บอกจับใหม่จับมือมันใส่เนี่ยมันยังมาเดินทางใกล้ เห็นบ่อน้ำมันก็แพง บ่รถเตลิดไปเลยแล้วน้ำปอมกันที่ว่า
อากาศยามเช้านี้เลยครับเนาะก็ ยายก็พามานะครับเนาะตื่น มื้อนี้ตื่นแทบบ่ทันเลยครับมื้อนี้ก็ยายพามาตอนนี้ก็บรรยากาศ
งานอลังการ มาก
ยามเช้าๆพู้นครับมีหมอกมีหยังอยู่น้อยๆเนาะแนมไกลๆมีหมอกอยู่น้อยๆครับ
กับเงินหลักหมื่นก็เดี๋ยวมาเห็นได้
ก็ ยายพามาเนาะครับเนาะนี่
ค่ารถก็แพงน้ำมันก็แพง
ก็ เบิ่งครับหมอกขาวๆเนาะพู้น
ทำนางอันนี้บ่
หมอกขาวเนาะครับเนาะ
ทำนางห้ามได้อันนี้สันวันดีได้มื้อนี้สันวันดีได้มื้อนี้ แต่6 โมง 7 โมงเช้าเลย
นี่ก็วันที่ 1 มกรานะครับเนาะพ.ศ.
เย็นๆเลย สบายสบายเลย เย็นๆมากินมากิน ปลาดอกในนั่ง
2566 ครับ
เดินมาได้น้ำจิ้มมานะ โอ้บ่ได้ก็
แม่
คนหลงบ้าคนนี้บ่เป็นหยังนะเอาปาดมันมาแซ่ๆเอามีดมาแซ่ๆเอาไว้ไปตัดหางตองก่อนมึง มาเลี้ยงมาเกลือมาเสียงให้เสียงหน้าเลี้ยงในหัวในสวน มาเลี้ยงเพิ่นถึงปีถึงปีแต่ละปีเลี้ยงทุกปีนะปีนี้ก็วันที่ 1 วันอาทิตย์มาเลี้ยงปี66
อ๋อ ปี66
เลี้ยงทุกปีละเลี้ยงไปเรื่อยๆละอยู่นี่
ครับก็มีหยังแหน่ครับมื้อนี้
มีหยังก็มีหมูหัวหมูมีเหล้ามีเบียร์มีน้ำหวานมีนมมีน้ำมะพร้าวอ่อนขนม ส้ม มีครบเครื่องที่เลี้ยงนี่แหละ
นี่ครับปลาเต็มหนังกลาง
นั่นเจ้าของพื้นที่ยังนั่งตีกับมาจู
<laughs>
เขาจะแย่หินยาก เลยหินยากแล้วเจ้าของพื้นที่ได้ลุงมอม ลุงมอมเอ้ยเจ้าของพื้นที่ก็มาแล้วได้ดิ มาอยู่เดี๋ยวเราก็มีเบี้ยก็มีเพิ่นเอ้ยจ้าว่า เออ อีหยัง ฮะ มันบ่มีน้ำ โอ้ย มีเตือน มันก็ส้มอีก เนื้อมันก็ ฮะ
ครับ ก็ปาดหัวหมูล่ะ ครับ ปาดก็
ปาดออกหลายๆ นั่นแล้วเราตั้งไว้ให้มันแก้ม
โอ้ มื้อนี้ก็หนาวอยู่เนาะครับเนาะ มื้อนี้หนาวครับ มือสั่นอยู่เนาะครับเนาะ หนาวโพดครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็หนาวดี
ปาดมันเนื้อมันใส่ให้เพิ่น
ปาดมันให้มันปาดง่าย
ๆ กินเลย กินเลย มาเสกเพิ่น ทั้งปีทั้งเดือนแล้วก็มาเสกซะ อย่าล่อ อย่าล่อตัว วันนี้วันที่ 1 แล้วเนาะ กันปีใหม่ล่ะ ร้านก็มาถึงเทพคนไทยกะ แต่ของตัว ตาซื้อหัวหมูหัวยางมาหัว อย่าลง ค่อยๆ ไล่มาเด้อ มาแล้ววะ อาจจะลองไปดูแล้วก็ตัดใหม่ใหม่เอามาตัด ตัด ตัด เบียด เบียด เวลางัวแล่นมา มันจับมา บ่เรื่องหมูเอามา เพิ่นกินเพิ่นนั่นแหละ ละ
ครับ เพิ่นก็กินของเพิ่นอยู่นี่ ก็เสร็จ
เออ
เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เลี้ยงเกลือเพิ่นแล้ว เพิ่นกินอยู่ยัง เพิ่นกินยังกินอยู่เด้อ อีกก่อนสักพักก่อน
อีกก่อนสักพักเนาะครับเนาะ
เอิ้นกล่าวเพิ่นแล้วล่ะ บอกกล่าวแล้วล่ะ อันเรื่องมากินมาอยากให้เพิ่นกินก่อน นั่งกินก่อนสักพักค่ะ เพื่อสิแล้ว
นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาก็จบคลิปนี้ไปก่อนเนาะครับเนาะ ครับ ก็หนาวเนาะครับเนาะ บรรยากาศตอนนี้ๆ
เย็น
ครับ ยายมีหยังจะฝากบ่ครับ สำหรับปีใหม่นี้ครับ
ปีใหม่กับบ้านนั้น ลูกหลานสุผู้สุคนก็สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองหลายๆ ทุกคนทุกคนเด้อลูกหลาน เออ อันใดก็ได้ มาหาพ่อหาแม่ก็กลับก็อยู่ดีมีแฮงว่าสุผู้สุคนหลายได้ อยากได้แต่เงินล่ะกับสุขภาพแข็งแรงนี่แหละ
ครับ
สาธุ
ครับ ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเนาะ
เรื่อยๆ ล่ะ แต่ละมื้อ
บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
แต่ละมื้อก็ขยายเรื่อยๆ ล่ะ